อัปเดตสถานการณ์น้ำครับพี่น้อง แม่น้ำมูลวันนี้ แดดจ้าเลยครับพี่น้อง เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมง ที่อุบลราชธานีครับ แดดจ้า อันนี้ฝั่งตะวันออก พระอาทิตย์ฉายแสง อันนี้คือลำน้ำมูลครับ แม่น้ำมูลขึ้นคักครับพี่น้อง น้ำ น้ำมาเร็วมาแรง น้ำไหลเชี่ยว แต่ว่ายังไม่ถึงกับว่าต้องขึ้นฝั่ง นี่ยังเหลืออยู่ประมาณเมตร ประมาณเมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง ถึงจะติดกับกำแพง ถือว่าเป็นข้าน ข้านสันเขื่อนนี่ จังจะวิกฤต ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังรอดูสถานการณ์นะครับ ถ้าน้ำมาเติมเยอะก็มีสิทธิ์น้ำขึ้นหลายคือกันนะครับพี่น้อง นี่อัปเดตอยู่ที่หาดคูเดือ อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ ดูน้ำไหลเชี่ยว น้ำไหลเชี่ยว ไหลเชี่ยวไหลแห้ง แล้วก็น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง น้ำขึ้นเยอะ ก็ภาวนาว่าขอให้น้ำลงเร็วๆ นะให้น้ำลงเร็วๆล่ะครับพี่น้อง แสงแดดโปรยปลาย ก็ภาวนาว่าให้น้ำลง ลงเร็ว ลงเร็วทันใจ เพิ่นไหลแบบเฉียว ไหลแบบเชี่ยวแบบแรง นี่คือที่อุบลราชธานีครับ ส่วนพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งลำน้ำมูลที่อยู่ในที่ราบต่ำกับท่วมครับพี่น้อง ก็ต้องอพยพขึ้นมา อพยพขึ้นมา ถ้าใครดูคลิปของมหายศพาเที่ยวน้ำบ่ขึ้นปานนี้ครับแต่ก่อน น้ำยังไม่ขึ้นเท่านี้ แต่นี่ถือว่าน้ำมาแรงน้ำขึ้นเยอะ น้ำขึ้นเยอะน้ำแรง น้ำมาแรง นี่คือลำน้ำมูลครับ สายเลือดแห่งอีสานนะครับทุกสาขา จะไหลลงมารวมกันอยู่ที่อุบลราชธานีที่แม่น้ำมูลกว้างนะครับพี่น้องนี่ยามน้ำหลากน้ำขึ้นนี่โอ้ยน้ำจันพานอยู่หายกว่าลำแม่น้ำโขงนี่ใหญ่คักมวลมหาประชาน้ำมาแบบคักแบบแน่นี่ไหลน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนี่คือฝั่งตะวันออกครับเห็นสะพานคือสะพานระหว่างอุบลกับวารินชำราบนี่ไหลผ่านก็ภาวนาว่าขอให้น้ำขึ้นเท่านี้นะครับอย่าเพิ่มขึ้นมาอีกเลยนะครับขอให้เท่านี้อย่าเพิ่มขึ้นมาอีกภาวนาอย่างนั้นนี่น้ำไหลเชี่ยวก็ดีอย่างหนึ่งว่าคำว่าน้ำไหลเชี่ยวคือยิ่งเร็วยิ่งแรงก็สิได้ไหลลงเร็วนะครับจะได้ไหลลงเร็วลงสู่แม่น้ำโขงเร็วๆเอาภาวนาให้วิกฤตในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอย่าให้เป็นเหมือนปีหกสี่ หกห้านะครับพี่น้องเป็นเหมือนปีหกห้าที่ว่าหนักสาหัสสากันน้ำเอาก็เอากำลังใจกำลังใจกำลังใจสำคัญที่สุดกำลังใจสำคัญที่สุดขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับอัปเดตสถานการณ์ลำแม่น้ำมูลไหลเชี่ยวไหลแรงมีพิกัดอยู่ที่หาดคูเดือหาดคูเดือนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับเอา เอาไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ